สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เราไม่ได้ยินเสียงกันนาน <laughs> ครับ วันนี้ผมกลับมาไลฟ์สดอีกครั้งนะครับผมแอดมินมิกกี้นะครับ กับสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหรานะครับ ปัจจุบันนะครับ เรา จัดตั้งเป็นมูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา จัดตั้งเป็นมูลนิธิเรียบร้อยแล้วนะครับครับ ตอนนี้ระหว่างระหว่างที่รอ อ่ารอรอรอจะบอกว่าอะไรดีรอพิธีกรเนาะ รอกำหนดการนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูบรรยากาศบรรยากาศรอบๆงานกันก่อนครับ อ่าอาจารย์บอลครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์บอลเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เป็นไงวันนี้
อ่าแตกไปแล้ววันนี้แตกไปแล้วได้ยินข่าวมาว่าแตกไปเรียบร้อยแล้วอ่า ครับอันนี้บรรยากาศบรรยากาศรอบงานนะครับ ตอนนี้
อ่าคนกำลังมากันครับ
ครับ บรรยากาศรอบงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบ ครับ อ่า ครับ ก่อนเริ่มพิธีนะครับ ก่อนเริ่มพิธี ครับ วันนี้นะครับนอกจากพิธีการบูชานะครับ พระราหูแล้วนะครับ อ่าเราจะมีการจุดธูปสะเดาะเคราะห์ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเหมือนการสะเดาะเคราะห์เนาะบูชาสะเดาะเคราะห์นะครับ ถวายพระราหู เป็นเป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นศาสตร์พิธีกรรมโบราณเหมือนกันนะครับ มีการถวายเทียนดำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการถวายเป็นมะพร้าวอ่าผมให้ดูแบบนี้ก่อน นะครับ นะครับ สมาชิกท่านใดสะดวกครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญได้ที่ สถาบันครับอ่าหรือตอนนี้เราจัดตั้งเป็นมูลนิธิเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ก่อนนี่ อันนี้นี่คือ อันนี้คืออาจารย์บอลอาจารย์บอลพลิกพลิกชีวิตครับอ่าเจ้าพิธีวันนี้นะครับ ครับนี่โอ้โหอาจารย์ออสก็มาครับวันนี้อาจารย์ออสก็มา ครับอาจารย์ออสตักศิลานะครับ เราเห็นกันนะในงานในคลิปนะครับ อาจารย์ออสตักศิลานะครับ เอฟ ซี ครับมี เอฟ ซี มากันเยอะนะครับ <laughs> ครับ
อันนี้แอดมินค่ะ อันนี้ เอฟ ซี ค่ะ
โอเคครับ นี่แอดมินโต้งตะวันคุงก็มาครับวันนี้อันนี้อาจารย์พีด้วยนะครับ มาพร้อมกันนะครับ วันนี้อาจารย์พีก็มานะครับ ครับ ให้ดูบรรยากาศ จริงๆแล้วจริงๆแล้วเรามีงานกันแต่เช้านะครับ เรามีงานกันตั้งแต่เช้าแล้ว นะครับมีพิธีการไหว้เบิกฤกษ์ไปตั้งแต่เช้าซึ่งตอนเช้านี่ เราอาจจะได้เห็นคลิปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับตอนนี้ผมให้ดูเป็นบรรยากาศในพิธีงานสำหรับตอนเย็นนะครับเป็นการไหว้บูชาสะเดาะเคราะห์นะครับไหว้รับส่งพระราหูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการโชคลาภนะครับเราสามารถร่วมพิธีไปพร้อมกันได้ครับ จุดธูปดำนะครับแปดดอกนะครับหันหน้าไปทางทิศ เอเดี๋ยวนะครับอาจารย์ครับทิศทิศไหว้พระราหูนี้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมครับ อ่าทางทิศ ทางทิศ ถูกต้องไหมครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับภาวนาขอพรต่อเทพพระราหูไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อรับโชคลาภนะครับรับสิ่งดีๆนะครับนี่ผมให้ดูก่อน อันนี้เป็นงาน นะครับ ของทางสถาบันตักศิลานะครับหรือมูลนิธิตักศิลาของเราจะเน้นไปทางเศียรนะครับด้านบนจะเป็นเศียรพระราหูกับเศียรพระเกศนะครับเปรียบเสมือนตัวแทนนะครับเทพราหูเต็มองค์นะครับนะครับส่วนทางด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น นะครับพระราหูนะครับพระราหูอมจันทร์ครับ ครับพร้อมกับของ อ่านี่เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ก่อนเรามีแบบนี้ด้วย นะครับของไหว้สังเวยนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไปดูบรรยากาศภายในครับอ้าวสวัสดีครับอาจารย์แป๊ะ
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์แป๊ะวันนี้อาจารย์แป๊ะนี่เจ้าพ่อเจ้าพ่อหุ้นเรานะครับวันนี้อาจารย์แป๊ะก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วพิเศษเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วพิเศษไปแล้วนะครับโอเคครับอาจารย์ชมัยพรนะครับวันนี้อาจารย์ชมัยพร นะครับอ่านะครับหลายๆคนคงรู้จักอาจารย์ชมัยพรครับวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศภายในก่อน อันนี้ก็คือบ้านเศียรของเรานะครับตอนนี้มีอาจารย์แบงค์อาจารย์แบงค์นะครับอ่าตอนนี้ <laughs> อาจารย์แบงค์นะครับเป็นเป็นอาจารย์ปั้นเศียรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู บรรยากาศภายในกันอ้าวอันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยขนุน <laughs> ขนุนนะครับผลไม้มงคลครับจากพิธีเมื่อเช้านะครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับ อ้าวอาจารย์แอ้มายังไงครับเนี่ย <laughs> นี่ผู้ชมเจ็ดท่านครับเจ็ดท่านโอ้เต็มปาก <laughs> ผมกำลังตามหาพิธีกรอยู่
เจ็ดท่านเลย
อ่าโอเคครับนะผู้ชมหกท่านสมาชิกหกท่านไม่เราเราเราไม่ได้ประกาศอะไรครับเนี่ยอาจารย์
ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ค่ะ พอดีว่าอาจารย์เพิ่งมาถึง ยังไม่ได้ทานอาหารทั้งวัน ขออนุญาตทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างรอพิธีกร ระหว่างรอพิธีกรเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดูอ่ะนี่อันนี้สมาชิกเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อาจารย์อ๋ออาจารย์ระดา <laughs> จำนามไม่ได้ไม่ได้เจอกันนาน
กำลังนัว
กำลังนัวนี่เหมือนกันเนี่ย
มานานแล้ว
วันอันนี้มานานแล้วอันนี้มานานแล้ว
มานานแล้วยังไม่หยุด
อันนี้อันนี้อันนี้บรรดา เอฟ ซี นะครับอ่าแล้วก็หลายท่านนี่พลาดไม่ได้อาจารย์ทัศน์ครับอาจารย์ทัศน์ สวัสดีครับอาจารย์ทัศน์อ่านี่ครับบรรดา เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในครับทุกท่านคง เราคงคุ้นเคยกันเนาะอ๋อนี่อาจารย์แก้วอาจารย์แก้วสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ้าวมี เอฟ ซี มานั่งรออยู่ด้วยวันนี้ ครับ เนี่ยครับบรรยากาศภายในของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอน ตอนตอนเข้าตอนเริ่มพิธีกันเลยดีกว่าเนาะพอดีช่วงนี้ไม่มีพิธีกร นะครับ กินให้อิ่มนะครับอาจารย์หมวยอาจารย์ระดา โอเคครับครับขอบคุณมากครับเจ็ดท่านนะครับสำหรับเจ็ดท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน part สองทีหนึ่งตอนเริ่มพิธีนะครับ